สวัสดีครับ เรามาชมตู้ ตู้ปลากรองนอกระบบแอร์ลิฟต์นะครับ ตู้นี้ระบบนี้ ใช้มามากกว่า ห้าเดือนแล้วนะครับ ล้างกรองไปประมาณสามครั้งนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ให้พวกพี่ๆได้นะครับ ตู้นี้จะหกสิบนิ้วนะครับ เป็นตู้โล่ง นะครับ เป็นตู้มือสองผมซื้อมาห้าร้อยบาทนะครับ ตู้หนาสิบสองมิลครับ ที่ผมซื้อมาตู้ตรงนี้จะเจาะมาแล้วนะครับผมจะเจาะมาเรียบร้อย ผมก็เลยมาดัดแปลงเอานะครับ นี่นะฮะถังกรองร้อยยี่สิบลิตรครับ ก็หลักการที่จะทำนะครับใครที่สนใจนะครับ ถ้า เจาะตู้มันก็จะดีนะครับผมเจาะตู้ก็จะดีกว่า แต่ถ้าเราไม่อยากเจาะตู้นะครับ ก็ทำเป็นกาล้างน้ำนะครับ โดยเอาท่อ นะครับ ข้ามไปแล้วก็ลง เข้าไปใน ตู้ปลานะครับ ยาวขึ้นมาครับลงไปนี่ครับเป็นกาล้างน้ำ อันนี้ผมเจาะตู้ก็ไม่ต้องทำกาล้างน้ำ ครับ อ่าเริ่มแรกนะครับ ผมก็จะเอา ถัง ที่ยังไม่ได้เจาะนะครับ มาวางก่อนนะครับ วางให้ ให้เท่ากันนะครับ ให้เท่ากับตู้นะครับ ผม ให้เท่ากับตู้นะครับ นี่นะฮะ ผมก็ วางเสร็จผมก็จะมา mark เจาะรูด้านนี้ mark ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เจาะรู เจาะรูทางน้ำออกนะครับ เราก็จะวัดจากระดับน้ำในตู้นะครับ ต่ำไปสักสามนิ้วก็ได้ครับผมสามนิ้วครับผม เห็นไหมฮะน้ำในตู้ กับในถังกรองมันจะไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำออกแรงนะครับนี้จะใช้แต่ลมนะครับใช้แต่ลมขับน้ำนะครับ อ่าเนี่ยเริ่มกันเลยนะครับ ก็ ถ้ามีติดกากน้ำแล้วก็ อ่า ก็ลงไปด้านล่างนะครับ นะครับเป็นจากสะดือนะครับสะดือไว้ดูดขี้ปลานะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็เวียนเข้ามานี่นะครับเข้าถังกรองนะครับ อ่าตรงนี้ผมจะใช้ อีพ็อกซี่ดินน้ำมันนะครับผม อีพ็อกซี่ดินน้ำมัน ถ้าเราจะใช้ก็คือเราต้องวางระบบวางท่อให้แบบโอเคก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาปะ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 นะครับผม เราวางให้เสร็จเลยนะครับระบบให้เสร็จก่อนเราเราค่อยมาแปะทีหลังนะครับ แปะทีหลังอย่าเพิ่งไปแปะก่อนนะครับ เพราะเราเคลื่อนย้าย มันจะโยกมันจะอะไรได้นะครับมันจะทำให้รั่วได้นะครับผม ตอนนี้ก็ห้าเดือนแล้วนะครับไม่มีรั่วเลยนะครับ แข็งโป๊กนะครับแข็งโป๊กเลย นะครับ จากสะดือนะครับขึ้นมานะครับถ้าไม่ได้เจาะก็ข้ามข้ามมาทางนี้นะครับข้ามมานะครับผม ข้ามมานี่ครับ เราก็จะ เข้าด้านล่างนะครับผม ส่วนในถังกรองก็ ไม่มีอะไรนะครับก็จะเจาะด้านนี้นะครับแล้วก็น้ำก็ ลง มาตามท่อนะครับ มาตามท่อนี้นะครับยาวลงมาเลยนะครับ หรือเราจะไม่ต้องยาวถึงพื้นก็ได้นะครับเราก็เอาแค่ระดับ ถังกรองก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของคนแล้วแต่ขา ขาโต๊ะเอาสูงไหมนะครับถ้าสูงเราก็ถึงพื้นเลยนะครับ นี่ฮะ ถึงพื้นเลยนะครับ สะดือขึ้นมาเข้านี่ครับ เข้าถังกรองด้านล่างครับน้ำออกด้านบนนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามในคอมเมนต์ได้นะครับผม ผมตอบทุกคนนะครับ นะฮะ เข้าบนเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่อง แอร์ลิฟต์ นะครับ มีในคลิป อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับลองเข้าไปค้นหาดูนะครับ นะแล้วก็ยาวขึ้นไปครับ น้ำออกครับ หมดน้ำออกเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ลมผมไม่แน่ใจว่าลมใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าลมผมเหลือนะครับผมผมใช้ แอล พี ร้อยนะครับเลี้ยงทั้งบ่อปลาบ่อปลาทองบ่อปูนบ่อเล็กนะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับ ถ้าไฟดับนะครับไฟดับ น้ำ ระบบจะทำงานเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ผมจะอุดอุดลมนะครับ แต่อย่าลืมนะครับถ้าไฟดับถ้าใครมีปั๊มลมควรเอาไว้ที่สูงกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวน้ำจะย้อน ไปหาปั๊มลมนะครับผมนี่ผม กดแล้วนะครับ นี่นะฮะ น้ำก็จะดันเข้ามาครับ เข้ากับในตู้นะครับ ผมเปิดลมนะครับ นี่นะ นี่คือถังกรองระบบแอร์ลิฟต์นะครับไม่ยากนะครับผม แล้วแล้วตัวนี้เอาไว้ทำไมนะครับผม ก็น้ำดีนะครับ นี่ครับผมเอาไว้เติมน้ำอัตโนมัตินะครับผม เติมน้ำอัตโนมัติ เนี่ยครับผมก็จะมีบอลวาล์วไว้ด้วยนะครับปรับแรงดันน้ำนะครับไม่ให้แรงเกินไปนะครับ แล้วก็ ผมสามทางแยกเข้ามาครับ ไว้ปล่อยท่อน้ำ น้ำดีนะครับ เวลาเราจะล้นหน้าน้ำนะครับ เพราะตัวนี้จะไม่มี skimmer นะครับผม หรือใครจะไปดัดแปลงทำก็ได้นะครับ นะครับเอาไว้เปิด เปิดไล่หน้าน้ำครับคราบมันต่างๆ เปิดแล้วน้ำจะออกไปทางไหนนะครับ นี่นะครับมันมี ก็ ปล่อยน้ำทิ้งนะครับเอาไว้เคลียร์หน้าน้ำนะครับ ตรงนี้มันจะเจาะมาแล้วนะครับ ผมก็เลยมาดัดแปลงเอาครับ นะฮะ เอาไปออกทางนู้นนะครับ เราปิด อันนี้เรามาเคลียร์เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาดู เวลาเราจะ ถ่ายน้ำทุกสองวันนะครับ นี่นะฮะ หรือถ้าคนสะดวก เป็นเกลียวนอกในก็ได้นะครับผมแล้วก็เอายางรองนะครับ มันก็จะสะดวกกว่านะครับ นี้ก็ปล่อยท่อ น้ำท่อปล่อยน้ำทิ้งนะครับแล้วก็มี บอลวาล์วนะครับ อ่าเราปล่อยน้ำเคลียร์ ในถังกรองนะครับ ปล่อยน้ำลดไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวระบบ เติมน้ำอัตโนมัติก็จะทำงานเองนะครับผม ใช้มาห้าเดือนไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมมือใหม่ทำ YouTube ถ้าไม่เข้าใจอะไรถามได้ครับ เนี่ย อ่าระบบทำงานแล้วนะครับเติมน้ำอัตโนมัติ น้ำที่เราปล่อยแล้วก็จะ ไปทิ้งอยู่ทางนู้นนะครับ ตอนเราปล่อยน้ำ ในนี้ ทิ้งนะครับน้ำก็จะออกเบาหน่อยนึงนะครับผม นี่เรามาปิดบอลวาล์วนะครับ ไอตัวนี้เติม ช้าครับเราก็มาเปิดช่วย
ไปไหนอ่ะ
แต่ท่อนี้นะครับผมจะไม่เปิดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวน้ำมันจะวนอะไรกันไปครับผมใช้ท่อสามทางช่วยนะครับ นี่นะฮะ
วันนี้วันอะไรวันนี้ไม่วันส่งน้ำส่งน้องที่เรือ
ถังกรองนี้ใส่อะไรบ้างครับผมเคยลงคลิปไว้แล้วนะครับผม ก็ไปชมกันได้นะครับ นี่นะฮะ ตะกงตะไคร่นี่ ผมขัดไม่ไหวนะครับผมเพราะแดดส่องขัดสามสี่วัน เลอะอีกแล้วครับ ผมจะขัดแต่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับผมปกติพื้นจะเป็นหญ้าสีเขียวนะครับตอนนี้ก็งดอาหารให้อาหารน้อยลงนะครับ ปลาก็ตอด ตะไคร่แทนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม